เรายังอยู่ในการพักฟื้นการเป็นโควิดอยู่นะครับ เพื่อไม่ให้แม่เป็นห่วงนะครับ ก็เป็นบ้านที่มีสัดส่วนนะครับ ชัดเจนก็คืออยู่แล้วเหมือนอยู่คนเดียวนะครับ ไม่บอกหรอก บ้านมีประวัติดีสำหรับตัวเองนะครับ ที่จะไม่เป็นคนที่จะไปแพร่เชื้อให้กับคนอื่นนะครับ จริงๆอยู่มาแบบนี้เนี่ยคนเดียวมันแปดวันแล้วนะครับ เป็นอะไรที่เบื่อมากนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรอย่างเงียบเหงาเหมือนกันนะครับ ทุกคนคงเคยได้ยินมาแล้วนะครับ กับสำนวนสุภาษิตคำพังเพยนะครับคำพังเพยนะครับคำพังเพยที่ว่าอยู่บ้านเพื่อนอย่านิ่งดูดายสร้างความวุ่นวายให้เพื่อนบ้านเล่นนะครับ ปกติผมจะขึ้นไปดาดฟ้าไป นั่งไปนอนนะครับ แก้เบื่อแก้เซ็งเนี่ยอยู่อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวยังไงเนี่ยเราขึ้นไปในช่วงมืดช่วงดึกแล้วกันนะครับ เราจะไปดูแสงสีแสงไฟในยามค่ำคืนกันนะครับผม แล้วเสื้อมีประวัติเนี่ยเมื่อรู้ว่าตัวเองเนี่ยติดโควิดนะครับ ก็จะเข้ามาพักที่นี่นะครับ ด้วยความที่เพื่อนผมเนี่ยเป็นคนที่หวังดีมากนะครับ เตรียมเสื้อไว้ให้ผมด้วยนะครับ นี่เลยนะฮะ ตรงนี้มันรู้ว่าผมเนี่ยชอบ Toy Story นะครับ ตัวการ์ตูนที่ชอบก็จะเป็นนายอำเภอวูดดี้เป็นบัซไลท์เยียร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ มันก็หาเสื้อไว้ให้เป็นเสื้อมือสองนะครับ ซึ่ง ก็เอามาแขวนไว้ตรงนี้ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวจัดการ ใส่รู้สึกดีจังเลยว่ามีเสื้อไว้ให้ด้วยอ๋อให้กำลังใจคนป่วยอะไรประมาณนั้น บทว่าสักพักหนึ่งมันบอกว่ามันคิดราคานะครับ เป็นเสื้อมือสองนะครับ ซึ่งเป็นเอ่อ limited ของ Toy Story นะครับ สภาพก็ก็ตามสภาพครับ เสื้อมือสองมือสามมือสี่นะครับ ก็มีรอยมีคราบอะไรบ้างนะฮะอันนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ สวยงามชอบ แต่ไม่คิดจะจ่ายตังค์นะครับ <laughs> เออเออ ก็ถ่ายเล่นไปละ ไปที่คลิกไปไป เออตอนนี้ผมอยู่ชั้นล่างนะครับ อยู่ชั้นหนึ่งนะครับ มันเป็นในส่วนของการเก็บของอะไรพวกต่างๆ ที่เป็นของจำหน่ายขายต่างๆ พวกนี้นะฮะงั้นเดี๋ยวผมพาทุกคนขึ้นไปดูชั้นบนของที่นี่กันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งบรรยากาศตอนนี้ก็เท่าที่เห็นคืออย่างเงี้ยฮะ ก็มืดๆหน่อยนะครับเนี่ย อ่าโอเค ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนแสงไฟเข้ามานี่หน้ามันแผลบเลยนะ <laughs> แสงไฟจากมือถือนะฮะ ตรงนั้นจะมีคอนโดอยู่นะฮะ คอนโดสูงเลยนะครับ บนขึ้นมา ชั้นสามนะครับผม โอเคค่อนข้าง เหนื่อยเหมือนกันนะฮะ โอเคนะครับ เฮ้ย ตกใจเองนะฮะอันนี้คือ ผ้าห่มนะฮะ วางไว้ได้ดีจริงๆตอนนี้เราเดินขึ้นมาถึงชั้นสี่แล้วนะครับ เป็นชั้นสูงสุดชั้น ดาดฟ้านะครับเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันนะครับ แป๊บนึงนะฮะ ว้าวโอเคครับตอนนี้เราขึ้นมาบนชั้นดาดฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลากลางคืนแบบนี้ก็บรรยากาศดีนะครับ สวยงาม ทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะฮะก็พักผ่อนกันไปแล้ววิธีของคุณล่ะครับหากคุณติดโควิดขึ้นมาคุณมีวิธีจะรับมือกับมันยังไงและจะปฏิบัติตัวยังไงกับการที่จะต้องกักตัวอยู่คนเดียวแปดวันสิบวันแบบนี้นะครับผม Logbook อี พี นี้ไปแล้วนะครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับ เออ แล้วนอนต่ออีกคืนสองคืนเนี่ย อืมโอเคโอเค
หลังจากที่เราขึ้นไป พักผ่อนบนดาดฟ้านะครับ ไปชมแสงสีนะฮะ บนในยามแสงสีในยามค่ำคืน ก็ได้เวลาเข้ามานอนเข้านอนนะครับ ก็โทรไปคุยก็โทรไปคุยกับเพื่อนนะฮะว่า ก็ไม่มีอะไรทำนะฮะก็ขึ้นไปบนดาดฟ้าในช่วงกลางคืนนะฮะแล้วก็ปิดไฟทั้งตึกทั้งไอ้นี่นะทั้งบ้านเลยนะครับก็เดินขึ้นไปนะครับเล่นๆอะไรเงี้ยนะครับจริงๆก็มีข้อสงสัย ถามมันเหมือนกันนะว่าที่บ้านหลังนี้นี่คือมันมีอะไรหรือเปล่าอะไรถามเล่นๆแหละ เพราะว่าอยู่มานี่เจ็ดอยู่มาแปดอยู่มาแปดวันนะฮะ ก็มันก็มีเสียงกรอกแกรกกรอกแกรกอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยสงสัยก็ถาม มันก็บอกว่าเฮ้ยมึงทำจริงมะเนี่ยอะไรแกคือปิดไฟถ่ายคลิปขึ้นไปตอนกลางคืนเหรออะไรแกตอนมืดตอนดึกเหรอ มันบอกเออก็จริงก็ทำสนุกสนุกมึงถือเปล่าอะไรเงี้ยบอกไม่ใช่ไม่เกี่ยว บอกว่าจริงเนี่ยที่บ้านอ่ะมันก็มีเหตุการณ์อยู่นะอะไรหมอแบบมาทำพิธีอะไรอยู่นะอะไรเงี้ยผมก็อ้าวเฮ้ยแล้วไอ้เสียงนี่คือกูถามเล่นๆนะอะไรเงี้ยว่ามันมีเสียงอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมฮะเราบอกเฮ้ยมันมีจริงแล้วมันก็เล่าอะไรเงี้ยผมก็อ้าวตายละซวยละ <laughs> ไม่น่าเล่นพิเรนไม่ได้ลบหลู่นะฮะก็ เราก็ อ่าเป็นเราก็พักผ่อนนะเออก็สนุกสนุกทำอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็จริงๆมันก็มีเสียงมีอะไรอยู่นะครับ ก็ ก็โอเคก็แต่เวลานอนนะครับ <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วครับได้เวลา นอนดีกว่านะครับผม